การบวกและการลบเกี่ยวกับความยาวเป็นเมตรและเซนติเมตร การบวกหรือลบความยาว หน่วยวัดความยาวต้องเป็นหน่วยเดียวกันเสมอ หน่วยความยาวเมตรไม่สามารถบวกหรือลบกับหน่วยความยาวเซนติเมตรได้ ต้องทำหน่วยความยาวเมตรให้เป็นเซนติเมตร หรือทำหน่วยความยาวเซนติเมตรให้เป็นเมตร จึงจะบวกหรือลบกันได้ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนสูงของสมาชิกในครอบครัวกันครับ คุณพ่อสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร คุณแม่สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ลูกชายสูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร และลูกสาวสูง หนึ่ง เมตร คำถามที่หนึ่ง ความสูงของคุณพ่อและลูกชายรวมกันได้กี่เซนติเมตร ลูกชายสูง หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร คุณพ่อสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร รวมกันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เท่ากับ สองร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร คำถามที่สอง ความสูงของคุณแม่และลูกสาวต่างกันกี่เซนติเมตร คุณแม่สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร ลูกสาวสูง หนึ่ง เมตร ซึ่งเท่ากับ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ดังนั้นความสูงต่างกัน หนึ่งร้อยหกสิบ ลบด้วย หนึ่งร้อย เท่ากับ หกสิบ เซนติเมตร เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างถัดไปกันเลยครับ จากแผนผังการเดินทาง ถ้าหากจะเดินทางจากบ้านไปโรงพยาบาล โดยผ่านสวนสัตว์ จะต้องใช้ระยะทางเท่าไหร่ จากบ้านไปสวนสัตว์ มีระยะทาง ห้าเมตรห้าสิบเซนติเมตร จากสวนสัตว์ไปโรงพยาบาล มีระยะทาง เก้าเมตรแปดสิบเซนติเมตร นำความยาวที่มีหน่วยเป็นเซนติเมตรมาบวกกัน จะได้ ห้าสิบ เซนติเมตร บวก แปดสิบ เซนติเมตร เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร ซึ่งเท่ากับ หนึ่ง เมตรสามสิบ เซนติเมตร จากนั้น นำความยาวที่มีหน่วยเป็นเมตรมาบวกกัน จะได้ หนึ่ง เมตร บวก ห้า เมตร บวก เก้า เมตร เท่ากับ สิบห้า เมตร ดังนั้น ใช้ระยะทางไป สิบห้า เมตร สามสิบ เซนติเมตร ต่อมา ระยะทางจากสวนสัตว์ไปโรงพยาบาล และระยะทางจากสวนไปโรงพยาบาล ต่างกันเท่าไหร่ จากสวนสัตว์ไปโรงพยาบาล มีระยะทาง เก้า เมตร แปดสิบ เซนติเมตร จากสวนไปโรงพยาบาล มีระยะทาง หก เมตร สี่สิบ เซนติเมตร นำความยาวที่มีหน่วยเป็นเซนติเมตรมาลบกัน จะได้ แปดสิบ เซนติเมตร ลบด้วย สี่สิบ เซนติเมตร เท่ากับ สี่สิบ เซนติเมตร จากนั้นนำความยาวที่มีหน่วยเป็นเมตรมา จะได้ เก้า เมตร ลบด้วย หก เมตร เท่ากับ สาม เมตร ดังนั้นมีระยะทางต่างกัน สาม เมตร สี่สิบ เซนติเมตร